สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกุ้ง ทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ย่านอโศก ดิฉันนั้นมีความยินดีที่จะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นประสบการณ์สุดเสียวๆของดิฉัน ซึ่งก็ไม่คาดคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวดิฉันเอง และดันเกิดที่ทำงานซะด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น มารับฟังกันเลยค่ะ เรื่องนี้มันเริ่มจากที่ดิฉันนั้นทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในอโศก ดิฉันนั้นทำงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ หรือเป็นผู้ช่วยเลขานั่นเอง งานในแต่ละวันของดิฉันจะได้เจอกับผู้คนมากมาย เพราะดิฉันนั้นจะต้องเข้าประชุมกับหัวหน้าใหญ่ แล้วก็ทำเอกสาร report รายงานต่างๆ เพื่อที่จะทำสรุปประชุมส่งให้กับพนักงานทุกคนที่เกี่ยวข้อง ในวันที่เกิดเหตุนั้น ดิฉันได้รับงานงานหนึ่งมา ซึ่งก็ต้องทำงานนี้ค่อนข้างดึกอยู่พอสมควร เพราะมันต้องใช้เวลาเยอะอยู่มาก ซึ่งงานมันก็จะเป็นงานประจำที่ทำอยู่ทั่วไป คือการทำสรุปรายงาน แต่งานนี้จะมีความสำคัญอยู่ค่อนข้างพอสมควร เพราะมันเป็นงานที่ใช้ในการสรุปผลการทำงานทั้งหมดของทั้งปีของบริษัทเรา ซึ่งก็จะมีผู้คนนั้นเกี่ยวข้องมากมาย ดิฉันใช้เวลานานอยู่พอสมควร จนหัวหน้าใหญ่ดิฉันนั้นเริ่มคิดว่าดิฉันน่าจะทำไม่ทัน หรือทำไม่ไหว แล้วก็จะมีส่วนงานอื่นๆที่มันจะค่อนข้างเป็นเขาเรียกว่าเทคนิคอลนะ ซึ่งดิฉันนั้นก็อาจจะไม่ได้มีความรู้เฉพาะด้านหรือเฉพาะทาง นายใหญ่จึงแอดไซน์งานให้กับพนักงานอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็เป็นหนุ่มในฝันคนหนึ่ง ที่ดิฉันนั้นจ้องอยากจะกินอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่งานนี้เป็นงานที่สำคัญ ดิฉันจึงตัดเรื่องส่วนตัวออกไปก่อน เคลียร์เรื่องงานให้จบแล้วเดี๋ยวเรื่องส่วนตัวเราค่อยว่ากัน ในคืนแรกนั้น ดิฉันพยายามทำสรุปรายงานนี้ และเขาก็เข้ามาช่วยดิฉัน เขาชื่อโก้ โก้นั้นเป็นคนหน้าตาตี๋ๆ ขาวๆ สูงประมาณ 176 เราสองคนพยายามทำงานด้วยกัน เขาให้ความรู้และก็คอยสอนฉันในแต่ละจุดที่ฉันนั้นไม่เข้าใจ เพื่อที่ฉันนั้นจะได้สามารถทำสรุปรายงานได้ จนกระทั่งในคืนแรกนั้นเราสามารถทำงานเสร็จไปได้ประมาณสัก 20-30% โก้เลยชวนว่าเดี๋ยวเลิกงานเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า มันก็ค่อนข้างดึกแล้ว เดี๋ยวเธอจะหิวนะ ในตอนนั้นเวลาปาไปประมาณสัก 2 ทุ่มกว่าๆได้ เท่าที่ดิฉันจำได้นะ ฉันก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร แล้วก็ไปกับโก้ ซึ่งโก้นั้นก็พาไปกินร้านอาหารข้างทาง เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังร้านหนึ่ง ฉันก็เลยเข้าไปสั่ง เอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำจานหนึ่งจ้ะ ส่วนโก้นั้นน่ะเหรอ สั่งเส้นเล็กน้ำ แหม เล่นเอาซะฉันต้องแซวเขาเลยว่า อย่าผวนเลยนะ เมนูนี้เนี่ย เล่นเซ็กน้ำเลยนะ โอ้โห โก้ถึงกับหัวเราะเลยทีเดียว แล้วก็บอกว่า อยากจะลองเล่นดูไหมล่ะ ซึ่งดิฉันนั้นก็คิดในใจว่า เข้าทางกูละ ฉันก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ไม่ได้พูดอะไร หลังจากนั้นเราก็กินข้าวด้วยกัน กินกันจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว โก้ก็ถามว่าบ้านอยู่แถวไหน ถ้าไม่ไกลจากนี้ เดี๋ยวเราไปส่งเองนะ ซึ่งฉันก็บอกเลยว่า อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากตรงนี้นั่นเอง ฉันก็บอกทางกับโก้ไป ซึ่งโก้นั้นก็ไปส่งดิฉันจนถึงบ้านทันที ซึ่งบ้านของดิฉันนั้นต้องบอกว่าฉันเป็นคนต่างจังหวัด ฉันเข้ามาทำงานในกรุงเทพ จึงอยู่ตัวคนเดียว โก้ก็รีบถามดิฉันว่า อยู่กับสามีเหรอ ดิฉันก็ได้แต่หัวเราะแล้วก็บอกว่า เรายังไม่มีสามีซะหน่อย เรายังโสดอยู่นะ ดูแล้วเราเหมือนคนที่มีผัวแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ โก้ก็ทำท่าตกใจ แล้วก็ถามว่า กุ้งหน้าตาสะสวยแบบนี้ หุ่นดีๆแบบนี้ เป็นไปได้ไงเนี่ยว่าจะหลุดจากมือผู้ชายไป เราก็หัวเราะอย่างทันทีเลย แล้วก็บอกว่า ก็เรารอโก้อยู่ไงล่ะ พร้อมกับหัวเราะไปทันที โก้ถึงนั้นนะทำหน้าเขินทันที โดยทำให้เรารู้เลยว่า โก้ต้องคิดอะไรกับเราอยู่แน่ๆเลย เราจึงบอกกับโก้ว่า โก้ ลองพักเหนื่อยก่อนไหม เข้ามาที่บ้านเราก่อนสิ เดี๋ยวเราทำน้ำให้กิน และมันก็เข้าตามแผนของเรา เพราะว่าโก้นั้นก็บอกว่าได้ ขอเข้าไปนั่งเข้าห้องน้ำสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกัน ไม่รอช้าเราพาโก้เข้าไปในบ้าน เราก็ให้โก้นั่งที่โต๊ะรับแขกทันที แล้วก็บอกว่า เดี๋ยวเราเอาน้ำมาให้นะ เราขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง และสิ่งที่เราทำนั้นก็คือ เราไปเปลี่ยนชุด เป็นชุดนอนไม่ได้นอน ลงมาทันที พร้อมกับเอาน้ำแก้วแก้วหนึ่งมาให้เขา ซึ่งโก้ไม่ได้เห็นเราปุ๊บ โก้ก็ทำท่าตกใจอย่างมาก แล้วก็ถามว่า กุ้ง เธอแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย เราก็บอกว่า ก็เมื่อกี้เราพูดอยู่ไง ว่าที่เรายังไม่มีผัว เพราะเรารอโก้อยู่ไง น่ากินไหมล่ะโก้ โก้เห็นทันทีแล้วก็บอกว่า น่ากินมากเลย ขอกินได้ไหม แล้วก็บอกว่าได้เลย เรายื่นน้ำให้โก้ทันที โก้ทำหน้างงๆ เราก็เลยเล่นมุกตอบกลับไปว่า ก็โก้อยากจะกินน้ำไม่ใช่หรอ แล้วเราก็หัวเราะทันที ส่วนโก้นั้นก็ทำท่าเขินๆ เพราะนึกว่าโก้คงจะกินเราแน่ๆ แต่เรารู้อยู่แล้วว่า โก้นั้นอยากจะกินเราชัวร์ๆเลยแหละ แต่เราต้องเล่นตัวสักหน่อยหนึ่ง แต่อ่อยให้มากๆ ให้โก้นั้นเกิดความอยากให้ได้มากที่สุด แหม ดูสิ ผู้ชายแต่ละคนนั้นจะอดทนได้นานแค่ไหน เราก็นั่งอยู่ข้างๆโก้ ในตอนนั้นเราไม่ได้ใส่เสื้อใน หรือกางเกงในเลยด้วยซ้ำ และเสื้อก็ค่อนข้างบางๆ สีชมพู ผิวๆ มีตะข่ายเล็กน้อย เลยทำให้โก้นั้นเห็นข้างในของเราทั้งหมด โก้นั้นไม่ได้มองหน้าเราเลยในตอนนั้น มองแต่ ช่วงล่างของเรา แล้วก็กลืนน้ำลายเข้าไปใหญ่เลย เราจึงบอกกับโก้ว่า เมื่อกี้เธออยากจะกินเราเหรอ โก้ได้แต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง เราไม่รอช้า เราเอาปากเราประกบเข้าไปที่ปากโก้ทันที ในตอนนั้นมือโก้ก็อยู่ไม่สุขแล้ว ถอดเสื้อของเราถอดเสื้อของโก้ และในตอนนั้นเราทั้งสองคนก็ได้สบาระหึ่มกันอีกครั้งหนึ่ง จนรู้สึกได้เลยว่าฟินสุดๆไปเลย หลังจากคืนนั้นเราก็เริ่มจะเปลี่ยนรสนิยม เพราะว่า จำได้ใช่ไหมว่ารายงานของเรานั้นยังทำไม่เสร็จ ในวันถัดมา เราก็จัดชุดเต็มเลย เตรียมของอะไรไปให้เสร็จสรรพ และเราก็ไป แลนซัมกัน ที่ใต้โต๊ะทำงานของเรา ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆอยู่พอสมควร แต่ในตอนดึกๆนั้นก็ไม่มีใครอยู่แล้ว ซึ่งก็เปิดโอกาสให้เรานั้นได้แลนซัมกับโกโก้อีกครั้งหนึ่งอย่างเมามันเลยทีเดียว โก้นั้นได้เสนอกับเราว่า ลองเปลี่ยนบรรยากาศไปในห้องผู้บริหารดูไหม เราก็ตอบตกลงทันที เพราะเราอยากจะทำแบบนี้มานานแล้ว เรากับโก้ก็เลยจัดกันที่บริเวณพื้น หน้าห้องทำงานของหัวหน้าใหญ่ทันที ซึ่งบริเวณนั้นจะไม่มีกล้องวงจรปิด เราเหลือบไปเห็นของบางอย่างในกระเป๋าของโก้ เราก็หยิบขึ้นมาเล่นทันทีเลย ซึ่งก็คือของเล่นที่ญี่ปุ่นนั้นขายกันเยอะแยะเต็มไปหมด เรารู้สึกฟินอย่างมาก จนบอกไม่ถูกเลยว่า โก้นี้เด็ดจริงๆเลย เราถามกับโก้ไปอีกทีนึงว่า หน้าตาตี๋ๆหนุ่มๆแบบนี้ ทำไมถึงยังไม่มีเมีย โก้รีบตอบมาทันทีว่า ก็รอกุ้งอยู่ไง อยากจะกินกุ้งมาตั้งนานแล้ว ไม่มีโอกาส นี่ต้องไปกราบขอบอสเลยนะเนี่ย ไม่งั้นเราคงไม่ได้มากินกุ้งแบบนี้แน่ๆ กุ้งนี่แซ่บจริงๆเลย แหม ถ้าได้ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ คงจะสุดแซ่บๆไปเลยนะเนี่ย เราหัวเราะทันที พร้อมกับบอกกับโก้ว่า และเป็นไง เราแซ่บสุดเลยใช่ไหม โก้บอกว่าตอดดีสุดๆไปเลย